Easy Buddy ตอนนี้มี ห้า สาขานะคะ Product หลักๆของเราที่ที่คนรู้จักกันนะคะ จะเป็นข้าวผัดกะเพราพรีเมียมค่ะ
ที่ร้านอื่นๆอาจจะไม่ได้ทำแล้วร้านเราก็นำหยิบมาใส่แล้วมันเข้ากันได้ดีมาก
เราก็มีขยายเมนู มีเพิ่มเมนูเข้ามาเรื่อยๆ ก็ปัจจุบันฐานลูกค้าก็ค่อนข้างขยายไปมากกว่าเดิมแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมจี๊บกิติทัศน์พิบูรประดมกับรายการ BizExpert by Studio เซเว่น เราเชี่ยวชาญธุรกิจคุณครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นตำแหน่ง Co-founder หรือผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหาร Easy Buddy ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าร้านอาหารนี้มีเมนูอาหารไทยที่แตกต่าง แปลกใหม่ และไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกับเราได้เลยในหัวข้อเปิดความคิดสร้างสรรค์ สร้างรสชาติที่แตกต่างกับ Easy Buddy ครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านแล้วนะครับ ขอต้อนรับก่อนเลยนะครับ คุณชนิพรกับคุณชนิภาครับ สวัสดีครับ ให้แนะนำตัวเองก่อน ปัจจุบันเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรในร้าน Easy Buddy ครับ ขอคุณชนิพรก่อนครับ
ค่ะ ชื่ออ้อนนะคะ ชนิพรตินขจีค่ะ ก็เป็นหนึ่งใน founder ของร้าน Easy Buddy ค่ะ
ชื่อแอนค่ะชนิภาตรินคจีค่ะก็เป็นหนึ่งใน co-founder ของร้าน Easy Buddy เช่นกัน
เรียกได้ว่าเป็นผู้ร่วมก่อตั้งร้านอาหาร Easy Buddy ขึ้นมาเลย สอบถามนิดนึงครับ ร้านอาหาร Easy Buddy เนี่ยปัจจุบันมีกี่สาขาแล้ว product ของเรามันเป็นยังไงบ้างครับ
ของ Easy Buddy ตอนนี้มี ห้า สาขานะคะ จะมีสาขาสาทร สาขา Central Embassy Central World Commons ทองหล่อ แล้วก็สาขาพญาไทค่ะ ส่วน Product หลักๆของเราที่ที่คนรู้จักกันนะคะ จะเป็นข้าวผัดกะเพราพรีเมียมค่ะ
ถึงจะเป็นข้าวผัดกะเพราที่ไอ้คนรู้สึกว่าแบบธรรมดาหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมีรายละเอียดข้างในจานเมนูเนี่ยเยอะมาก แล้วนอกเหนือจากร้านอาหาร Easy Buddy ครับเห็นว่าจะมีแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเปิดมาเมื่อประมาณสองปีจะเป็นร้านอาหารข้าวมันไก่ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
จะเป็นชื่อว่าร้านผุงนะคะ จะเป็นร้านข้าวมันไก่พรีเมียมค่ะ ก็จะคล้ายๆ Easy Buddy ค่ะ เราจะนำอาหารที่ทานได้ทุกวันมาทำให้แตกต่าง แล้วก็มีความพรีเมียมมากขึ้นค่ะ
ขอสอบถามอันแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัว customer segment หรือกลุ่มลูกค้าของทางร้านอาหาร Easy Buddy เนี่ยคุณชนิพรคิดว่าตั้ง target ไปที่ไหนครับ
คือต้องขอเกริ่นกลับไปนิดนึงคือของร้าน Easy Buddy ค่ะ เราจะเป็นขายข้าวผัดกะเพราใช่ไหมคะ แต่เราจะมีการใช้วัตถุดิบพรีเมียม แล้วก็ราคาจะถือว่าค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายแรกของเราตั้งแต่แรกอะค่ะ คือจะเป็นกลุ่มลูกค้าวัยนักศึกษาไปจนถึงวัยทำงาน ก็จะประมาณ สิบแปด ไปจนถึง สี่สิบ ปีประมาณนี้ค่ะเพราะว่าส่วนตัวคิดว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เข้าใจคอนเซปต์ใหม่ของอาหารไทยได้มากกว่า แล้วก็แต่ว่าปัจจุบันเหมือนเราก็มีขยายเมนู มีเพิ่มเมนูเข้ามาเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ปัจจุบันฐานลูกค้าก็ค่อนข้างขยายไปมากกว่าเดิมแล้วค่ะ ก็จะมี คนที่อาจจะแบบอายุมากขึ้นกว่า สี่สิบ มาลองทานอาหารของเราด้วย
ซึ่งจะเห็นเลยนะครับว่าทั้ง ห้า ร้านของทาง Easy Buddy เนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลย เพราะฉะนั้นจะเจาะกลุ่มที่แบบว่าอาจทำงานออฟฟิศที่ออฟฟิศที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่อย่างที่อย่างที่บอกค่ะ ห้า สาขาของเราจะอยู่ในกลางเมือง แล้วก็จะมีบางสาขาที่เราเน้น Delivery เป็นหลักใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นออฟฟิศพนักงานออฟฟิศด้วยค่ะ ก็จะเข้าถึงแล้วก็สั่งอาหารของเราได้ง่าย
เดี๋ยวขอสอบถามคุณชนิภาหน่อยนะครับว่านอกเหนือจากกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทยแล้วครับมีช่วงนี้กลุ่มชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเราค่อนข้างเยอะแล้วเรามีเป้าหมายกับกลุ่ม target นี้ยังไงบ้างไหมครับ
ที่จริงเราก็สนใจที่จะขายอาหารไทยให้กับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดแล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาตลอดอยู่แล้ว เช่นชาวจีน ชาวสิงคโปร์ที่ไปเที่ยวห้างเซ็นทรัลเวิลด์อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะเห็นร้านเราแล้วก็ลองทานแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ไปแชร์ต่อกับเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว หลังจากที่เปิดประเทศอีกรอบก็จะมีชาวกลุ่มๆเดิมกลับเข้ามาทานบ้างแล้วค่ะ
นอกเหนือจากตัว customer segment กันแล้วนะครับในส่วนของ value proposition หรือว่าคุณค่าในสินค้าของเรา ตัวคุณค่าตัวนี้ครับถามหน่อยครับว่า product ของเราเนี่ยที่เราคิดค้นกันมาเนี่ยมีความแตกต่างกับร้านอาหารอื่นๆยังไงบ้างไหมครับ
สินค้าของเราเราจะเน้นความแตกต่างเลยค่ะ ก็คือเราจะมีการใส่เนื้อคั่วหรือว่าหมูคั่วลงไปในข้าวผัดด้วยเพื่อเพิ่ม texture นะคะ แล้วก็ตัวข้าวเองเราก็ใช้ซอสสูตรพิเศษของทางร้านเรา ซึ่งจะมีรสชาติเข้มข้น ส่วนเรื่องท็อปปิ้งอะค่ะเราก็จะมีท็อปปิ้งหลากหลาย จะเป็นเนื้อหลายเกรด คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะราคาประมาณไหนนะคะ แล้วก็มีหมูมีปลาค่ะ แล้วก็จะมีท็อปปิ้งอื่นๆ เช่นท็อปปิ้งข้าวโพด น้ำพริกกากหมูที่ร้านอื่นๆอาจจะไม่ได้ทำ แล้วร้านเราก็นำหยิบมาใส่แล้วมันเข้ากันได้ดีมาก ทำให้ลูกค้าติดใจอาหารร้านเราค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาสามารถที่จะ custom ว่าเขาอยากได้มีอะไรอยู่ในจานเขาบ้าง ในส่วนต่อมานะครับเป็นในส่วนของ Channel หรือช่องทางการสื่อสารกับเรากับลูกค้า ตอนนี้เนี่ยทาง Easy Buddy เนี่ยมี Channel อะไรบ้างครับ
ลูกค้า Easy Buddy สามารถเดินเข้าไปที่หน้าร้านได้เลย ตอนนี้มี ห้า สาขานะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆก็จะมีทาง Instagram Facebook แล้วก็ที่จริงก็มี TikTok ด้วย <laughs> ค่ะ แล้วก็มีแอป Delivery ต่างๆนะคะ จะเป็นมีทุกแอปเลยค่ะ ไลน์ Man GrabFood Foodpanda Robinhood แล้วก็ Air Asia ก็มีค่ะ
เห็นได้ยินมาด้วยนะครับว่ามีการใช้งาน MacBook อยู่นะครับสำหรับทางทีม Co-founder ทั้ง สาม ท่าน สอบถามหน่อยครับว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ฟังก์ชันอะไรที่อยู่ใน Mac บ้างครับ
ตอนนี้ใช้ MacBook Pro อยู่นะคะ สาเหตุที่ใช้ MacBook ก็เพราะว่าตัวเองใช้ iPhone อยู่แล้วด้วย ก็จะใช้ iPhone ถ่ายรูปที่ร้านที่สาขาถ่ายรูปอาหารนะคะ แล้วก็ส่ง AirDrop เข้าไปใน MacBook ก็เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายมากค่ะ
ในช่วงต่อไปนะครับว่าจะขอมีการ demo ให้ดูว่าร้านอาหาร Easy Buddy เนี่ยอย่างที่บอกว่าค่อนข้างแตกต่าง เรียกว่ามี option ฟังก์ชันในจานอาหารเนี่ยเยอะมาก เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ที่เข้ามารับประทาน ก็เลยอยากจะขอให้ช่วยจัดจานอาหารใส่กล่อง ต้องบอกว่าตอนนี้ครับการ Delivery Food เนี่ยค่อนข้างสำคัญแล้ว แต่ว่าจะจัดกล่องใส่อาหารยังไงให้ดูแล้วโดดเด่น หรือว่าเหมือนกับที่มาทานอาหารที่ร้าน เดี๋ยวขอเชิญทั้งสองท่านนะครับช่วย demo ให้ดูหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะให้ทางแขกรับเชิญของเราทำการ demo หรือสาธิตการใช้งานตัว Product ของ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าเครื่อง Mac ขออนุญาตแนะนำฟังก์ชันการใช้งานก่อน ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่เราได้วิดีโอที่เรา record มาเสร็จแล้วเรียบร้อยจาก iPhone ให้แตะปุ่มมุมซ้ายล่าง และแตะคำว่า AirDrop อ่าเราก็เลือกเครื่องที่เราต้องการจะ AirDrop ได้เลย โดยอันนี้ผมจะ AirDrop ไปที่ Apple MacBook Air นะครับ พอเราแตะเสร็จแล้วนะครับ ที่เครื่องของ MacBook Air เนี่ยจะขึ้นคำว่า accept นะครับ ให้เรากดตอบรับได้เลย หลังจากที่เราได้วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันต่อไปที่เราจะใช้ก็คือตัว Keynote นั่นเองนะครับให้ทุกคนเปิดไปที่ Keynote ได้เลย หลังจากที่เปิด Keynote ขึ้นมานะครับ เราจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ วันนี้เราจะเลือกเป็น Basic White ก่อน การที่เราจะเอาไปแชร์ลงใน Facebook หรือใน TikTok นะครับ อาจจะตั้งค่าตัวสไลด์ตัวนี้ให้เป็นรูปของ Square หรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อนอื่นให้เราไปที่ Document เราก็เลือก Slide Size Custom เองนะครับ อันนี้ผมจะตั้งเป็นกว้าง ห้าร้อย สูง ห้าร้อย ตรงนี้นะครับเราก็จะได้สไลด์ที่ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันต่อไปที่เราจะใช้นะครับก็คือตัว Live Video นะครับที่อยู่ใน Keynote ก่อนอื่นเนี่ยให้เรากดคำว่า Media ก่อน จากนั้นจะเจอคำว่า Live Video นะครับแตะหนึ่งครั้งครับ มันจะเป็นการเชื่อมโยงกล้องเข้าไปในอยู่ในสไลด์ของเรา ตัว Live Video ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ด้วยเหมือนกัน ให้เรากดที่ Live Video หนึ่งครั้งไปที่ Format และเลือกหัวข้อคำว่า Live Video จากนั้นนะครับให้เราตั้งค่า Mark ตรงนี้เป็นรูปของ Circle วงกลมนั่นเอง และจากนั้นเนี่ยให้เราขยายเต็มหน้าจอแบบนี้ครับ ฟังก์ชันต่อไปที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า Magic Move ที่อยู่บน Keynote ก่อนอื่นนะครับให้เรา duplicate สไลด์ขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับไปที่ Animate กด Add an Effect เลือกเป็น Magic Move ส่วนสไลด์ที่ สอง ที่เราเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะย่อวงกลมผมลงอย่างนี้ จากนั้นนะครับให้เราเอาวิดีโอที่เรา AirDrop จากเครื่อง iPhone มาลากมาวางไว้แบบนี้ครับ กดโอเค แค่นี้เองครับเราก็จะได้วิดีโอออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้อีกด้วย ข้อดีคือเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพอเราทำเสร็จแล้วรูปแบบจะเป็นยังไง พอเรากด play นะครับ ก็จะได้วิดีโอออกมาง่ายๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับไปชมผลงานนะครับของทางแขกรับเชิญของเรานะครับ ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เชิญดูได้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาโชว์วิธีการจัดกล่องของร้าน Easy Buddy ให้ดูนะคะ เมนูที่เรานำมาวันนี้ชื่อว่า Buddy's Favorite ค่ะ ก็จะเป็นเมนู signature ของร้าน Easy Buddy เลย จะมีเป็นข้าวเหนียวผัดกะเพราเนื้อสับคั่วนะคะ ส่วนท็อปปิ้งก็จะมีเป็นเนื้อหมัก ข้าวโพด caramelize แล้วก็ไข่เป็ดดาวกรอบค่ะ ส่วน packaging ของเรานะคะ จะเป็นกล่องประมาณนี้เลย จะค่อนข้างทรงจะค่อนข้างสูงหน่อย เพราะว่าท็อปปิ้งของเราอะค่ะจะค่อนข้างเยอะ ต้องใช้กล่องหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็
ตัวทรงกล่องเองอะค่ะก็จะเป็นทรงที่ทรงที่แตกต่างนะคะ เมื่อลูกค้าเห็นก็จะทราบเลยว่าจะเป็นกล่องของร้านเรานะคะ อันนี้เราก็ใส่เนื้อหมักลงไปนะคะ แล้วก็กะเพรากรอบค่ะ เพื่อเพิ่ม texture ให้กับตัวเมนูนี้ แล้วเราก็จะใส่ไข่เป็ดดาวกรอบลงไปนะคะ ไข่เป็ดเราจะใช้เป็นไข่เป็ดเบอร์ศูนย์ค่ะ ก็จะมีความไข่แดงที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เยิ้มค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวโพด caramelize ค่ะ ข้าวโพดตัวนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ ก็คือจะนำไปเผาเนยกับทำความ caramelize นิดหน่อย on top นะคะ
เดี๋ยวอย่างที่เห็นนะคะ ตัวฝากล่องของเราค่ะจะมีกราฟิกของแบรนด์ Easy Buddy อยู่ด้วย ก็จะเป็นเอกลักษณ์นิดนึง เพราะว่า branding ของเราจะมีความสนุกสนุกอะค่ะ พอใครเห็นตัวกล่องก็จะทราบเลยว่าเป็นของแบรนด์เราค่ะ
จาก product ที่เราเห็นไปนะครับว่าใช้ Keynote ในการสร้างคอนเทนต์ออกมาได้ง่ายๆแบบนี้ผ่านตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า Live Video นั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณชนิภากับคุณชนิพรมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ ใน อี พี ต่อไปของเราก็ยังอยู่ในส่วนของร้านอาหาร Easy Buddy อยู่ แต่แขกรับเชิญของเราครับจะเป็นผู้ที่คิดค้นเมนูใหม่ๆ ซึ่งนั่นก็คือ Chef Buddy นั่นเอง ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้ที่ Facebook Studio เซเว่น ของเรานั่นเองครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ